ก๊อกก๊อกก๊อกกำลังวางแผนแต่งงานกันอยู่ใช่ไหม แต่อย่าลืมเรื่องสำคัญอย่างการวางแผนทางการเงินด้วยนะ วันนี้น้องจอยมีเคล็ดลับดีๆในการเก็บเงินเพื่อการแต่งงานมาแชร์ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง SCB Thailand ไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆทางการเงินนะคะ เก็บเงิน สาม ก้อนก่อนแต่งงาน ก้อนแรกคือสินสอด สินสอดถือเป็นด่านแรกของการแต่งงาน เพราะถ้าสินสอดไม่มาคงยากที่จะผ่านด่านครอบครัวเจ้าสาวไปได้ เมื่อทราบจำนวนสินสอด ฝ่ายชายก็ต้องเตรียมวางแผนหาเงินเพิ่ม ซึ่งปัจจุบันวิธีออมดีๆก็มีให้เลือกเยอะ และยังให้ดอกเบี้ยมากกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป ลองเลือกแบบที่เหมาะกับเรา สภาพคล่องสูงหน่อย และสามารถถอนออกมาใช้ได้ทันท่วงที ก้อนที่สองคืองบประมาณการจัดงาน ตั้งงบประมาณให้ชัดเจน คำนวณย้อนกลับเพื่อให้ได้จำนวนเงินที่ต้องเก็บต่อเดือน หากยังมียอดที่สูงเกินไป ลองคุยกันเพื่อปรับลดงบประมาณจัดงานลง และควบคุมการใช้จ่ายอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าสถานที่ ค่าชุดแต่งงาน และค่าถ่ายภาพ คิดให้ครบแล้วอย่าลืมเผื่อเงินฉุกเฉินไว้สักนิดนะคะ งบก้อนที่สามสำคัญที่สุดคืองบประมาณการเริ่มต้นชีวิตครอบครัว คุณภาพในชีวิตคู่ในอนาคตจะดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับเงินก้อนนี้เลย วิธีการวางแผนสำหรับเงินก้อนสุดท้ายนี้ ควรเริ่มต้นจากการสร้างวินัยในการออมเพื่ออนาคต เช่นใช้วิธีฝากเงินเท่าๆกันทุกเดือน ในบัญชีเงินฝากระยะยาวที่ให้ดอกเบี้ยสูง หรือถ้ารับความเสี่ยงได้ก็อาจจะเลือกลงทุนในกองทุนรวม เพื่อให้ได้โอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้นอีกต่อหนึ่งที่สำคัญไม่ควรเลือกเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการกู้หนี้ยืมสินเพื่อจัดงานแต่งงานใหญ่เกินพอดี เพราะอาจจะก่อหนี้และภาระอื่นตามมาในระยะยาว จนทำให้เกิดความลำบากต่อเงินก้อนสุดท้าย นั่นคือเงินที่ต้องใช้หลังแต่งงานนั่นเอง การวางแผนการเงินสำหรับการแต่งงานไม่ใช่แค่การเตรียมงาน แต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชีวิตคู่ พร้อมที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันหรือยัง ให้ SCB ช่วยคุณวางแผนอนาคตที่มั่นคง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ SCB ทุกสาขา หรือคุยกับพนักงานสาขาได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสายกับช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม
เพียง add at SCB Connect เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวัน และสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาในทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว